โอ้น่าจะเห็นแหละนะ
รถไฟสายใต้นะครับ
อะไรเอ๊ะ
เลย
อะไรอ่ะ
ผลให้
น้ำท่วมครับภาษา
ไฟช่วงระหว่างสถานีหนองศาลาชะอำห้วยทรายเหนือ
ขอโทษด้วยครับถ้ามีเสียงข่าว วันนี้ผมจะมาเล่นวอลเลย์บอลกันนะครับ
ขบวนอย่างช้าๆเลย
เล่นทุกอย่าง เล่นทุกอย่างแค่นี้แหละไป
มองไม่เห็นเลยนะครับอันนี้อันตรายมากล่าสุดเห็นบอกว่าท่วม
เล่นเถอะมัวแต่ดูทางรถไฟได้แหละ
แต่เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบแล้วนะครับตามเส้นทางต่างๆของรางรถไฟบริเวณนี้จนยืนยันได้ครับว่ายังปลอดภัย
กลัวว่ามองไม่เห็น
เดินรถได้แต่อาจจะต้องช้าหน่อยเท่านั้นเองนะครับเนี่ยท่วมหมดเลยเห็นไหม
นี่ดูแล้วว่าตรงไหน นี่
ภาพเหตุการณ์
โอ้บัง
ที่น้ำท่วมแล้วเชื่อไหมว่า
เห็นบอกว่า
เรือล่มสี่ลำในจุดเดียวกัน
เห็นไหม
เพราะว่าไปเจอน้ำวน เรือล่มสี่ลำชาวบ้าน3เจ้าหน้าที่อีก7คือตอนแรกเลยนะคะเป็นชาวบ้านที่ออกไปเกี่ยวหญ้า
แป๊บนึงนะ เฮ้ยเกะกะเอามาดิ
แล้วลอยอยู่ต้นไม้ หลังจาก
แล้วไง
มีญาติ2คนนำเรือออกไปตามหา
เฮ้
เหตุที่คนแรกเรือล่มมา ก็ถูกน้ำพัดลอยเกาะต้นไม้ต้นเดียวกับที่คนแรกโดนพัดติดไปแล้วก็มีกู้ภัยอีก7คนออกมาช่วยเหลือนำเรือมา2ลำพอถึงจุดเกิดเหตุ
โอ้ย
น้ำวนมันดูดจนเรือล่มอีกต่างคนต่างลอยกระจัดกระจายไปเกาะ
แป๊บนึงนะ วุ่นวาย วุ่นวายกับการตั้งกล้องเนี่ยแหละ
ผู้สูญหาย10คน
มา วอลเลย์บอลนะ
ที่ตำบลมะพร้าวอำเภอมัญจาคีรีจังหวัด
โอเค น่าจะเห็นแล้ว
ขอ
เห็นแล้วมาเริ่ม
เรือเพื่อเข้าไปช่วยเหลือนะคะมีภาพของผู้ช่วย10คนขึ้นมา
เริ่มมาเซตแรกเอาเลยแพ้ครับ5-2สู้ ว้าว เข้าตอนนั้นในหนึ่ง เล่นเหมือนแบบเล่นจินตนาการอะ มาเล่นต่อ โดนนิ้ว ที่จริงถ้าเป็นปกติถ้าได้เฉยไหมเล่นกับกำแพงฮะไม่เชื่อ เล่นกับกำแพง โอเค โยนให้มันสูงนะโยนให้มันสูงกัน โดน ถ้าเวลาถ่าย ไม่เล่นไม่ได้ทำไมเวลาที่ไม่ได้ถ่ายไม่เอากันได้เลย
โอ้โหแล้วมืดอย่าง แต่ว่าก็ต้องรีบไปช่วยเพราะว่าไม่รู้ว่าคนที่เรือล่มแล้วไปเกาะต้นไม้แล้วจะหมดแรงโดนน้ำซัดไปอีกหรือเปล่าตรงนั้นน้ำวนนะคะแล้วมันดูดแรงมาก
เวลาถ่ายไม่ได้อะ
โชคดีใช้เวลา 4 ชั่วโมงช่วยเหลือทั้ง
ฮัลโหล
7 คนได้อย่างปลอดภัยแต่ว่าต้องใช้กำลังเรือของเจ้าหน้าที่ที่แบบแข็งแรงมั่นคงแบบนี้พร้อมกับอุปกรณ์ไฟแสงสว่าง
เย้ ได้สักที
ในขณะเดียวกันเมื่อวานนี้หลายท่านอาจจะได้เห็นภาพที่นครปฐมนะครับที่ว่าน้ำจากลุ่มแม่น้ำท่าจีนเนี่ย
มา โอ้ย
มันเอ่อล้นขึ้นมาแล้วก็ทำให้ถนนสายหลักสายรองบริเวณพุทธมณฑลสาย
เอาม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 า
5 6 7 ท่วมหมดเลยนะครับแล้วเมื่อวานนี้สัญจรกันลำบากจริงๆล่าสุดมีประกาศเตือนออกมาแล้วนะครับจากกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือว่ากอนชให้ติดตามสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำท่าจีนเพราะว่ามันมีฝนตกหนักนะครับเมื่อวันที่ 9 ที่
เอาไปเอาไปเอาไปเก่งมากอ่ะโอเค โอเค เราเล่นสักตานี้ตาที่ห้าเนาะ
10 ตุลาคมที่ผ่านมาน้ำจะมีระดับเพิ่มสูงขึ้นในช่วงวันที่ 13 ถึง 16 ตุลาคมนะครับ
กระดาษโดน
ให้ระวังเอาไว้ก็คือบริเวณลุ่มแม่น้ำท่าจีนทั้งหมดแล้วก็บริเวณลุ่ม
รอบที่ 7รอบที่ 6 รอบที่6
ต่ำริมแม่น้ำบริเวณลำห้วยกระเฉียวด้วยนะครับหลายพื้นที่ต้องเฝ้าระวังกันอันนี้ประกาศเตือนมานะครับ
โอ้มันก็เสิร์ฟต่ำ รอบที่ 7 เอาเสิร์ฟสิ
ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะ
รอบที่8
ไปที่สุราษฎร์ธานีกันหน่อยนะคะกับเรื่องราวสังคมอลเวงครอบครัวหนึ่งเมียเสียเจ้าของกิจการรับซื้อของเก่าถูกหยามศักดิ์ศรีลูกผู้ชายจนเจ้าตัวรับไม่ได้
รอบที่ 9 ก็ดูจะออกมาเถอะ
เพราะเมียรัก
รอบที่สุดท้ายรอบที่ 10
พาชายชู้เข้ามาอยู่ในบ้านด้วยกันแบบสามคนผัวเมีย
เออ
แบบเปิดเผยเลยนะคะอยู่ได้1
รอบแพ้
สัปดาห์ก็สุดจะทนมีปากเสียงทะเลาะกันก็เลยคว้าปืนมาไล่ยิง
รอบแพ้